ยังคงอยู่กันที่วงการนางงามนะคะ กับตัวเต็งจากเวที Miss Universe Thailand 2022 อย่างนิโคลีนค่ะ ซึ่งเธอก็ออกมาบอกนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยได้เคลียร์ใจกับคุณแม่ลีน่าจังแล้วเรียบร้อยนะคะ หลังลีน่าจังค่ะมีการไลฟ์สด แล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนหยิ่งค่ะ กลายเป็นเรื่องราวดราม่าขึ้นมาเลยนะคะ เมื่อทางลีน่าจังได้มีโอกาสไปร่วมเป็นคณะกรรมการ คัดเลือกผู้เข้าแข่งขัน Miss Universe Thailand 2022 รอบคัดเลือก 30 คนสุดท้ายค่ะ ก่อนจะออกมาไลฟ์สดนะคะ พูดถึงหนึ่งในผู้เข้าประกวดอย่างนิโคลีนค่ะ บอกว่าเธอเนี่ยเป็นคนหยิ่ง ทั้งที่ตนก็เชียร์แต่กลับไม่มองหน้าตนเลยแม้แต่นิดนะคะ ล่าสุดหลังกลายเป็นประเด็น ทางนิโคลีนก็เลยได้ออกมาเคลียร์ใจแล้วนะคะ โดยเผยกับ Gossip Star บันเทิงค่ะ บอกว่าได้มีโอกาสโทรศัพท์ไปขอโทษคุณแม่ลีน่าจังแล้วนะคะ ว่าไม่ได้มีเจตนาไปในทิศทางนั้นแต่อย่างใด ซึ่งโชคดีค่ะที่ทางคุณแม่เนี่ยให้อภัย พร้อมกับสอนตนเพื่อนำไปปรับปรุงต่อด้วยค่ะ
ขอโทษคุณแม่ไป เพราะว่าจริงๆอ่ะคือหนูไม่ตั้งใจจริงๆเนาะเหมือนแบบเขาเรียกเข้ารอบแล้วหนูก็แบบดีใจแล้วก็แบบเดินออกไปแล้วก็แบบขอบคุณแล้วเราก็เดินแล้วก็เดินเข้ามุม แต่ว่าคุณแม่ลีน่าจังนั่งอยู่ตรงข้างหน้า แล้วหนูอาจจะแบบอ่ะเดินผ่านโดยที่ไม่ได้แบบไหว้หรือขอบคุณคุณแม่เขาก็เลยแบบมีตรงนั้นเข้ามา หนูว่าไม่อยากให้แม่ไม่สบายใจ เพราะหนูไม่ได้มีแบบเจตนาร้ายอยู่แล้ว เรามี good intention เพราะฉะนั้นหนูก็แบบอ่ะพี่เลี้ยงก็บอกอ่ะโอเคโทรไปดีกว่า ไปเคลียร์ดีกว่าหนูก็โอเคอย่างนี้น่าจะไอเดียดีสุด คุณแม่ก็น่ารักค่ะ คือคุณแม่แบบพร้อมให้อภัยแล้วก็ให้อภัยหนูแล้วแบบว่าสอนด้วยว่าแบบเออแบบประเทศไทยนี่มันต้องเป็นแบบนี้นะ เราจะต้องแบบ aware ตลอดเวลาอ่ะหนูก็แบบโอเครู้เรื่องแล้วก็แบบเอาเดี๋ยวเอากลับมาปรับใช้ด้วย